และเขาก็กลับมาอีกครั้งกับมันฝรั่งสู้ชีวิต
Brotato.
และมันฝรั่งผู้โชคดีในวันนี้นั่นก็คือ ในมันฝรั่งอัศวินบวก2 melee damage ทุกๆ armor ที่เรามียิ่งเราถึกเท่าไหร่นะฮะ damage ของเราเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น และเรานั้นเนี่ยไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้นะฮะรวมถึงเรานั้นเนี่ยจะสามารถหยิบอาวุธได้แค่ tier 2เท่านั้นหรือว่ามากกว่าเดี๋ยวนะนี่มันข้อดีหรือข้อเสียวะเนี่ยก็คือเหมือนว่าอาวุธที่เราใช้ได้เนี่ยสังเกตเห็นไหมจะเป็นอาวุธ tier 2ขึ้นไปนะฮะหรือว่าเลเวล2นั่นเองนะฮะแล้วก็ของที่จะเพิ่ม attack speed ให้เรานะฮะจะถูกลดลง 50% รวมถึงค่า harvesting ของเราด้วยนะจะ 80% เลยอย่างงั้นเหรอฉะนั้นเนี่ยผมจะมองข้ามพวก harvest กับ attack speed ไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะหยิบจับไปที่ Sword ดาบนั้นเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของ Blade นะฮะแล้วก็ยุคกลางนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันนั้นเนี่ยจะบวกอะไรให้กับเราบ้างและความสามารถของดาบของเรานั่นก็คือมันนั้นเนี่ยจะสลับนะฮะระหว่างการแทงแล้วก็การฟาดนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ Danger 5 ไปเลย คุณผู้ชมคิดว่าแบบไหวไหมมีคนบอกว่านะฮะ Danger 5 นั้นเนี่ยมันง่ายกว่าเดิมนะฮะเพราะว่ามันปรับเรื่องเงินเฟ้อลงนะทำให้ของนั้นเนี่ยมันราคาถูกขึ้นมันก็อยู่ที่ว่าเรานั้นเนี่ยสามารถปรับแต่ง build เนี่ยหรือว่า item ต่างๆเนี่ยได้ดีแค่ไหนนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมสังเกตครับว่าเวลามันตีเนี่ยมันจะสลับระหว่างการแทงแล้วก็การฟาดเว้ยเอาล่ะผมนั้นเนี่ยจะไม่หยิบอะไรที่เป็น damage นะฮะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยถ้าหยิบ armor มาปุ๊บมันจะบวก damage ให้โดยอัตโนมัตินั่นเองเอาดาบมาอีกเล่มนึงแล้วก็ reroll สักทีเจอดาบล็อกไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยไปกันต่อ เอาละเข้ามาโอ้โหมันเท่เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะเห็นปะถ้าคืออัศวินดาบคู่แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ยเท่ว่ะผมชอบตัวนี้แล้วดูมันแบบมันขี้โกงด้วยนะเริ่มมาเนี่ยเราก็จะใช้อาวุธเลเวล2เลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าปกติเนี่ยกว่าเราจะหาอาวุธเลเวล1ครบ6อันกว่าจะอัปเกรดบ้างนู่นนั่นนี่นะฮะมันใช้เงินเยอะเว้ยเราก็จะเลือกไปที่ regen ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะและไม่มีตังค์ซื้อดาบอย่างนั้นเหรอหรือว่าเราควรจะมีโล่ไหมเราควรจะมีโล่ไหมคุณผู้ชมฮะแบบมีดาบก็ต้องมีโล่อะไรแบบนี้ลองดูก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแบบเท่ๆอัศวินไงมาถือดาบกับโล่ได้เหรอวะจริงๆผมว่าเราควรจะถือดาบให้หมดไปเลยนะครับถ้าอาวุธอยู่ในหมวด Blade นะเนี่ยจะบวก melee damage แล้วก็ lifesteal ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันละ <laughs> ก็คนมันอยากเท่นะไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะนี่มันแบบแค่ wave แรกๆมันคงไม่ ยากเกินไปหรอกมั้งจริงไหมเอาละเอา max HP มาก็แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเอา regen มาอีกนะฮะและเอาดาบมาอีกหนึ่งเล่มแล้วก็ reroll สักทีเจอดาบอีกแล้วคุณผู้ชมฮะล็อกไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาเป็น lifesteal กับเสื้อ Lumberjack Shirt นะฮะเพราะว่าเรานั้นจะตีต้นไม้แล้วก็รอยแผลเป็นมันด้วยล็อก4อย่างเลยอย่างนั้นเหรอไปกันต่อครับจริงๆเนี่ยโล่มันควรจะแบบว่าป้องกันการโจมตีระยะไกลได้นะแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แบบสมมุติว่าเฮ้ยมันสามารถมีโอกาสที่จะบล็อกการโจมตีระยะไกลสัก 5% อะไรแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ทุกตาเฮ้ยคุณผู้ชมฮะมันง่ายขึ้นจริงนะเนี่ยหรือว่าแบบมันแค่ wave แรกๆวะ อาจจะคิดไปเอง เอาค่า luck มาบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเผื่อว่ามันจะให้ความโชคดีกับเรา และเดี๋ยวเราเอาเป็นตีต้นไม้มาแล้วก็อุ๊ยแล้วก็ reroll สักทีหนึ่งซิคุณผู้ชมฮะ หมวกไหมคุณผู้ชมฮะบวก armor ล็อกไว้ก็แล้วกันนะฮะส่วนโล่ไม่เอาแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมฮะ damage ของเราเพิ่มเป็น 44 แล้วนะฮะเพราะอะไรวะอ๋อเพราะว่าเรามี blade เพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งไงใช่ป่าวะเออใช่จะว่าไปเนี่ยผมเอาตีต้นไม้มาทำไมวะคุณผู้ชมฮะในเมื่อดาบของเรานั้นเนี่ยมันตีแรงอยู่แล้วอะเออใช่ป่ะเอามาทำไมให้เปลืองตังค์วะเนี่ยไม่เข้าจุยเลยทีหลังนี่เตือนผมด้วยนะถ้าสมมติเห็นผมเนี่ยจะซื้ออะไรมั่วซั่วเนี่ยสะกิดหลังผมได้นะคุณผู้ชมถ้าไม่สะกิดหลังก็แบบส่งกระแสจิตเข้ามานะฮะคุณผู้ชมฮะบวก 12% damage ไปเลยก็แล้วกันนะเอารอยแผลเป็นมาเอา armor มา lifesteal มาด้วยนะฮะ reroll สักทีหนึ่งซิเจอกรรไกรไม่เอาระเบิดเอาไหมไม่เอานะฮะ reroll เจอดาบล็อกไว้แล้วเดี๋ยวเรานั้นไปกันต่อเลยเอาละตอนนี้ damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 52 นะฮะจากการที่เรานั้นหยิบดาบเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามันอยู่ในหมวด blade ไงบวก3 melee damage แล้วก็3 lifesteal นอกจากนั้นเนี่ยมันยังบวก armor อีก 2 และยิ่งมี armor เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะเมื่อมี armor มันก็จะบวก damage ให้เราไงล่ะแหมช่างเป็นตัวที่ ดีนะทำไปเล่นผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างโกงเอาเรื่องเลยนะว่าไงไหมผมว่านะเดี๋ยวถ้าเรานะเนี่ยเพิ่มแบบว่า HP ของเราไปเยอะๆแล้วก็เพิ่ม armor ของเราไปเยอะๆเนี่ยนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าเราจะกลายเป็นรถถังที่พุ่งทะลวงทุกสิ่งอุ๊ยอยากได้จังเลย melee damage แต่ไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องหาเป็น armor แทนนะฮะเพราะว่า armor เนี่ยมันก็จะบวก melee damage ด้วยไงจริงไหมและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยเอาเป็นค่า cri อย่างนั้นเหรอไม่เอาขอ reroll เอา armor มาอีกแล้วก็หยิบดาบมาหนึ่งเล่มนะฮะคุณผู้ชมฮะ reroll สักทีหนึ่งซิเอาอะไรมาดีนะไม่มีอะไรน่าสนใจไปกันต่อฮะตังค์หมดแล้วด้วย เอาละ wave ที่7ไหนดูซิเขาบอกว่าเนี่ยเอ้ย อะไรวะน่ะ ไข่อย่างนั้นเหรอ มันคือไข่เอเลี่ยนใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ปะใช่ปะใช่แน่ๆเนี่ยนี่ไงแทงเฮ้ยไข่มันจะฟักใช่ป่ะเมื่อกี้มันแดงๆมันกำลังจะฟักคุณผู้ชม เราจะไม่ยอมให้ไข่มันฟักออกมาอย่างเด็ดขาดผมคิดว่ามันจะต้องมีอันตรายเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนข้าเชื่อเช่นนั้น ต้องพังมันทิ้งฮะ ดูสิว่าจะมีไข่ฟองไหนเล็ดลอดสายตาเราไปได้ไหมอย่าให้มันเกิดมาได้ฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าตานี้เนี่ยเราไปทางแบบเฮ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้อย่าบอกนะว่ามันงอกมาจากไข่อะคุณผู้ชมผมว่าน่าใช่แน่เลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะ reroll หาเป็นการหลบหลีกก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอาวุธที่อยู่ในยุคกลางของเรานะเนี่ยมันเพิ่มการหลบหลีกด้วยตั้ง 6% นะฮะในเมื่อก็อุ้ย Thunder Sword ขั้น 3 อย่างนั้นเหรอเมื่อเราตีนะฮะจะมี projectile ออกไปนะครับก็จะเป็น Elemental Damage นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งมันไม่เหมาะกับเราฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเอา Black Belt มาก็แล้วกันนะฮะบวก 15 XP นะฮะแล้วก็ melee damage ด้วย 3 ลด luck ไปนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกแล้วก็เจอดาบล็อกไว้เดี๋ยวนะ68 93 ถ้าเราขายอันนี้ 14 รวมกันเป็น 70 12 ไม่พอคุณผู้ชมฮะไปกันต่อครับตีแรงมากเลยอะ ถ้า critical นี่ก็คือ100กว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่า damage ของเรานั้นเนี่ยอยู่ที่67แล้วใช่ไหม ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้ไวมากเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะในคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบพูดน้อยลงนะฮะอาจจะแบบมีการ entertain น้อยลงเพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องตั้งใจไงนี่คือ Danger 5นะเว้ยดูดิแป๊บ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 นี่จะตายอีกแล้วเนี่ยนี่เพิ่ง wave 8เองนะยังไม่ถึงแบบ wave 10 12อะไรพวกนี้เลยนะเนี่ย เกือบไม่รอดแล้วเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังรอดมาได้นะฮะคุณผู้ชมฮะบวก3 armor มาแล้วเดี๋ยวบวก4 HP regen ไปด้วยนะฮะแล้วเอานี่ขายไปเลยขายไปเอาดาบมาแล้วก็ได้ดาบมา reroll สักทีเจอดาบรวมเป็นดาบสีม่วงนะฮะ damage เป็น92แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มี lifesteal เนี่ยอยู่ที่ 7% เหมือนว่าดาบขั้น3ของเรานั้นเนี่ยจะตีไวขึ้นนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ damage เพิ่มมากขึ้นโอเคไปกันต่อครับ ตังค์ไม่ค่อยมี จะว่าไปพอเล่นตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ายากจนขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปเล่นตัวแบบสายเปย์มาใช่ป่ะตัวนั้นมันโคตรของโคตรของโคตรรวยนะฮะก็คือแบบเอาตังค์ไปซื้อได้ทุกอย่างตัวเนี้ย ต้อง ประหยัดมัธยัสถ์นิดนึงนะฮะเลือกแต่ของที่แบบจำเป็นเท่านั้นดูการโจมตีของเขาฮะคุณผู้ชมฮะปุกปักปุกปักเห็นไหม มาเป็นกองหายเป็นกองนี่คือข้อดีของการโจมตีแบบ melee damage นั่นเองนะฮะเป็นอาวุธแบบฟาดแทงทะลวงอะไรพวกนี้นะฮะมันจะตีแบบ สะใจเอาเรื่องอ่ะเอาล่ะได้มาเอาบวก luck มาบ้างก็แล้วกันบวก4 HP regen ไปเลยนะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะ reroll นะฮะเพราะว่ายังไม่เอ้ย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 ไอคอนพลาสมานี้เนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชมว่ากันไหมแต่มันไม่เขียนหมวดหมู่ไว้อะคือผมก็ไม่รู้ว่าถ้าหยิบมานะเนี่ยมันจะเข้ากับเราได้หรือเปล่ามีโอกาส 25% ที่จะระเบิดเมื่อทำการโจมตีนะผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะกับตัวนี้นะฮะเอาไว้แบบตัวอื่นก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรา reroll หาอะไรแบบแจ่มๆดีกว่าฟรี reroll อีกทีนึงเอาแหวนมาเอาบวก damage มาล็อกดาบไว้ไปกันต่อฮะ เอาละตอนนี้เรามาถึง wave ที่10กันแล้วเหมือนว่าใน wave ที่12ป่ะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูให้ชัดเจนถ้าจำไม่ผิดเนี่ย wave 12นะมันจะมี monster ที่แข็งแกร่งโผล่ขึ้นมานะแต่ตอนเนี้ย เราจะต้องผ่าน wave 10ไปให้ได้ก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยครั้งที่แล้วที่เราเล่นไว้เนี่ยมันน่าจะมาใน wave ที่ประมาณ 11 12เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยว เริ่มเยอะวะเนี่ยเฮ้ยแต่เลือดเรายังไม่ลดเลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะผมว่าเราควรจะมีเลือดที่มากกว่านี้ไหมฮะเราควรจะมีไหมผมว่ามันควรจะมีนะตอนเนี้ย turret ไม่เอานะฮะเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าเลือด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 เอา lifesteal มาดีไหมไม่เอานะผมอยากได้เป็นเลือดอะเลือดอะมีไหม max HP โอเคเจอจนได้นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรารวมดาบอันนี้เอาดาบนี่มา reroll ฟรี1ทีแล้วเดี๋ยวเราเอา pick up เก็บของกันละกันนะฮะแล้วก็ไปกันต่อฮะ wave ที่11มาแล้วอุ้ยนี่ไงมันมาแล้วคุณผู้ชมฮะเราจะฆ่ามันได้ไหมเราจะฆ่ามันได้ไหม โอ้โหมันวางไข่เหรอมันวางไข่โอ้โหแล้ววางไข่ทีหลายตัวซะด้วยบ้าไปแล้ว เฮ้ยเราต้องอย่าให้มันวางไข่คุณผู้ชมเราต้องอย่าให้โอ้โห เราฆ่ามันได้ไหม40 วิอย่างนั้นเหรอกับการฆ่ามันเนี่ยเป็นไปได้ไหมเฮ้ยแต่อาวุธเราตีแรงอยู่เว้ย มาดิมาแกบังอาจบุกฆ่าอย่างนั้นเหรอข้าจะฆ่าแกเอง อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว วิ่งใส่เหรอวิ่งใส่มาดิขอเพิ่มเลือดหน่อยอย่าหนีนะมานี่มานี่เดี๋ยวนี้มาอุ้ยมันวิ่งใส่เราเว้ยมันวิ่งใส่เราเว้ยเฮ้ยขอฆ่าหน่อยโอ้โหเห็นหนวดมันโจมตีเราไหมคุณผู้ชมอะไรวะน่ะ อุ้ยน่าจะฆ่ามันไม่ได้ว่ะหนีก็ได้วะ เอาละเดินหนีก็ได้เดินหนีหลบเดินหนีหลบโอ้โหมันยิงอะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย วิ่งใส่มาแล้ววิ่งใส่มาแล้ว6 5เกือบได้แล้วคุณผู้ชมฮะเกือบข้ามได้แล้วนะเลือดมันลดไปครึ่งหลอดนะเว้ยทำไมเล่นไอ้นี่มันร้ายกาจมากคุณผู้ชมฮะฟันเฟืองไม่เอานะฮะและเดี๋ยวขอ reroll เพื่อหา max HP มาหน่อยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ reroll สักทีหนึ่งซิเจอดาบอีกอันหนึ่งเอาดาบมาบวก6 melee damage อย่างนั้นเหรอเอาบวก damage มาก็แล้วกันนะฮะ reroll สักทีหนึ่งซิ attack speed ผมไม่ค่อยอยากเอานะฮะเพราะว่า Knight ของเรานั้นเนี่ยมันจะลดค่า attack speed ของเราค่อนข้างเยอะนะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่อยากได้เท่าไหร่และเดี๋ยวเราล็อกซอสไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะดาบนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ดาบของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบขั้น3อะ หมายถึงขั้น3ครบทุกอันนะเอาล่ะ wave 12ก็ไม่น่าใช่เรื่องยากกับเราแต่ผมอยากได้ต้นไม้ขอฝ่าไปตีหน่อยก็แล้วกันเอาละ5 4 3 2 อัน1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 แล้วก็0เรียบร้อยอุ้ยเกือบ level up แล้วเนี่ยเวลเกือบจะ up อยู่แล้วขอ speed มาบ้างก็แล้วกันนะฮะเอาดาบมาตอนนี้เป็นดาบขั้น3หมดแล้วคูปองลดราคาเอามาแล้วเดี๋ยวเรา reroll สักทีหนึ่งสิบวกค่า cri การหลบหลีกเอามานะแล้วเดี๋ยวเอา2 armor การหลบหลีกมาด้วยแล้วไปกันต่อครับถึงแม้ว่าเลือดของเราเนี่ยจะน้อยลงไปทั้งที่เรานั้นกำลังบ่นอยู่ว่าเลือดของเรามันไม่เพียงพอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาเพิ่มฮะคุณผู้ชมฮะ หวังว่าจะผ่านไปได้นะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะไอ้หนวดเนี่ยมันถึกมากเลยดูดิ ผมตีต้อง เฮ้ย6-7 ที ป้านะ นี่ข้าเอาดาบของข้า6เล่มเนี่ยฟันแกตัวเดียวเนี่ย ตายก็ตายอยู่นี่หว่า เย้ยอะเย้ยอะเย้ยอุ้ยนึกว่าจะไม่รอดโอ้โหได้ตังค์น้อยมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถฝ่าเข้าไปเก็บได้เว้ยคุณผู้ชมฮะจากนั้นเนี่ยเราจะเอา HP Regen เพิ่มขึ้นมาและเดี๋ยวเรารวมดาบเป็นขั้น4 4ป่ะวะแล้วก็เอาดาบเล่มใหม่มาเท่านี้ยังไม่พอ reroll อีกสักทีหนึ่งซิเจอ Attack Speed อย่างนั้นเหรอยังไม่เจอถูกใจ reroll อีกทีหนึ่งซิ3 Armor 5 Max HP แล้วก็ Speed ล็อกไว้นะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวนะ wave ที่14นั้นเนี่ยจะมีฝูง monster บุกเข้ามาถึงแล้วเหรอ ไวจังวะเฮ้ยมาดิเฮ้ยก็มาดิมานี่ อุ้ย cri แรงมากคุณผู้ชมเอาละมาพวกแกจงหายไปซะคุณผู้ชมคิดว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถรอดไปได้ไหมทำไมผมมีความรู้สึกว่าเราจะรอดไปไม่ได้เลยวะดูดิทำไม monster มันเยอะไปหมดเลยวะเนี่ยฝ่าไปได้ไหมโอเคฝ่ามาได้อยู่ฮะเสียเลือดไปหน่อยนึงไม่เป็นไรถ้าเราฝ่าไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วเรามีการ regen มีการดูดเลือดเราน่าจะเติมเลือดขึ้นมาได้นะต้องบอกว่าโชคดีที่เรานั้นเนี่ยมีทั้ง armor แล้วก็การหลบหลีกนะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถรอดพ้นวิกฤตในเมื่อกี้ได้ใช่และตอนนี้เหลืออีก4 3มาวิ่งฝ่ามันซัดหน้าพวกมันหมด บวก12 Max HP เอามาเลยก็แล้วกันนะบวก Armor อันนี้มา Life Steal HP Regen เอามา reroll สักทีนึงซิแหวนหมาอย่างนั้นเหรอเอาบวก Armor มาก็แล้วกัน reroll สักทีนึงซิเจอดาบล็อกดาบ2 Armor 6หลบหลีกล็อกไว้นะถึงแม้ว่าจะลด HP ของเราไป3ก็ตามแล้วผมคิดว่า เดี๋ยวเราก็น่าจะสามารถหาเพิ่มได้แหละใช่ตอนนี้ HP ของเราก็60ก็น่าจะ พอไปรอดนะเพราะว่าเรามี armor ยังไงล่ะใช่ไหมจะว่าไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรากำลังเจอ monster ใหม่ๆที่น่ารำคาญเพิ่มขึ้นมานะนอกจากไอตัวหนวดๆแล้วเนี่ย เห็นไหมไอตัวที่มันออกมาจากไข่เนี่ยมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะมันโจมตีแบบเร็วมากนะคุณผู้ชมนะและแถมวิ่งมาดักหน้าเราอีกต่างหากนี่มันมาเป็นไข่ไอ้มันงอกออกมาแล้วผมบอกเลยว่าเทคนิคสำหรับผมเนี่ยนะเราต้องรีบกำจัดไอ้ monster ที่มันน่ารำคาญออกไปก่อนเว้ยคุณผู้ชมฮะส่วนไอ้ตัวกระจอกงอกอุ้ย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  นึกว่าจะตายซะแล้วบวก2 HP Regen ไม่เอานะฮะเอา armor มาก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเอาดาบรวมมาแล้วก็ armor รวมมา reroll สักทีหนึ่งซิอยากจะซื้อดาบมากๆแต่ล็อกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วก็ Lift and Tear อันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าสนใจมากศัตรูนั้นเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะระเบิดออกมานะเอา 50% damage ของ melee damage ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเจ้านี่เนี่ยอาจจะเหมาะกับเราก็ได้อุ้ยจะว่าไป ถ้ามันมาระเบิดแบบนี้เนี่ย เราน่าจะเก็บไอ้ที่มันเกี่ยวกับแบบการ explosive มาเนาะมันอาจจะแบบส่งผลดีก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรใครมันจะไปรู้อนาคตแวะใช่ไหมคุณผู้ชมฮะตอนนี้อนาคตของเราเนี่ยจะรอดไหมคุณผู้ชมคิดว่ารอดไหม ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถจัดการไอ้ตัวตะปุ่มตะป่ำนี่ได้และเราก็จะรอดไปได้อะเอาละ3 2 1โอเคไส้กรอกแห่งความหวาดกลัวอย่างนั้นเหรอเอามาก็ได้นะฮะธงอันนี้บวกระยะการโจมตี Attack Speed ไม่เอานะฮะและเดี๋ยวเราเอา Armor มา Lift and Tear มาเลยเอาดาบมารวมกันและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยเจอดาบอีกแล้วรวมดาบมาและเอาดาบนี่มาและ reroll เล่นๆสักทีหนึ่งซิไหนดูซิเจ้า relic อันนี้เนี่ยมีโอกาส 100% ที่จะดูดของเข้ามาลด 12% speed นะฮะผมไม่เอานะฮะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการการเคลื่อนที่อยู่เว้ยคุณผู้ชมแล้วไปกันต่อครับเฮ้ยทำเป็นเล่นเรามาถึง wave 17 แล้วนะคุณผู้ชม เอาละโอ้โหมีแต่ตัวถึกๆเดี๋ยวจัดการไอ้ตัวตะปุ่มตะป่ำก่อน นี่ไงไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะจะว่าไปอะ ไอ item ที่มันบวก HP ให้เราเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราเล่นมาถึง wave ขนาดนี้เนี่ยเลือดของเรานี่ต้องหลักร้อยแล้วนะใช่ไหมเอา armor มาบวก armor ลด max HP ไม่เอานะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาเป็นบวก armor ลด speed ไปก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเอาลดราคา item บวก max HP ลด regen ก็ได้วะแล้วก็ reroll สักทีหนึ่งซิเจอต้นไม้อะล็อกดาบไว้ดาบต้นไม้เนี่ยช่างมันก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมมองว่ามันเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้ข้ากำลังเจอกับอะไรเนี่ยฮะ wave ที่18นี่ข้าต้องเจอกับเฮ้ยไม่แน่นะ เราอาจจะฆ่ามันได้ก็ได้นะคุณผู้ชมฮะเห็นป่ะเลือดมันลดเยอะอยู่นะ เอายังไงเอายังไงวัยรุ่นฮะมันจะหนีฮะมันจะหนีรอบนี้แหละคุณผู้ชมผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ เราต้องฆ่ามันให้ได้30วิสุดท้ายมานี่มานี่จะหนีไปไหนนะฮะ มันไม่ได้หนีหรอกมันจะพุ่งชนแต่มันพุ่งไม่โดนแล้วมันก็พุ่งไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันจะตายแล้วคุณผู้ชมมันจะตายแล้ว แล้วถ้าตายแล้วมันจะจบเวฟเลยป่ะหรือมันจะวิ่งไปอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราก็จะตายเหมือนกันเฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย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 อย่าพึ่ง เราอย่าพึ่งเอ้ยเอ้ยอุ้ยเราฆ่ามันได้คุณผู้ชมเราเอ้ยอะไรวะเลือดเต็มเลยเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเมื่อกี้นี่ เราฆ่ามาได้แล้วเลือดเราเต็มได้กล่องอะไรคุณผู้ชมดูด้านขวาบน กล่องสีแดงสร้อยคอบวก3 max HP 3% damage 1 armor 3 speed เอามาซี่แล้วก็ lucky charm อันนี้นะฮะบวก30 luck ไม่เอานะฮะ hoodie อันนี้บวก 2% attack speed ทุกๆ 1 การหลบหลีกที่เรามีบวก 58 เลยอย่างนั้นเหรอแล้วบวกหลบหลีกอีก 10% เอามาเลยคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเรียกว่า attack speed ของเรานะเนี่ยบวก 78 คุณผู้ชมฮะแต่นี่ เหลือ 39 เพราะว่าอะไร เพราะว่าอัศวินนั้นไม่ต้องการความเร็วในการโจมตีข้านั้นเอาความแข็งแกร่งเข้าข่มใช่คุณผู้ชมฮะมันจะลดค่าบวก attack speed ของเราไป 50% ช่างมันเอาดาบมาแล้วทำไมมันแพงขนาดนี้วะเนี่ยฮะซื้อไม่พอได้ยังไงวะเนี่ยฮะให้ตายสิคุณผู้ชม reroll อีกทีนึงสิมีอะไรแบบบวกเลือดให้เราไหมไม่มีจริงๆอย่างนั้นเหรอช่างมันไปกันต่อเลย wave 19 แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ นี่ถ้าเราผ่าน wave นี้ไปได้เนี่ยต่อไปนี่เรากำลังจะเจอกับบอสแล้วนะใช่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราอุ๊ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดป่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่น นี่มันเพลงดาบระเบิดนี่นาเมื่อข้าฟาดฟันศัตรูไปนั้นศัตรูนั้นก็จะระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มแม่จะมันอะไรที่ดีและสะใจยิ่งนักว่ากันไหมจะว่าไปเนี่ยเราก็มาถึง wave 19 กันแล้วนะคุณผู้ชมฮะแต่เลือดของเรานั้นเนี่ยก็ยังไม่ถึง70กันเลย <laughs> มันจะเจอบอสไหวจริงป่ะวะเนี่ยฮะคุณผู้ชมว่าไหวไหมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไหวหรือไม่เราต้องเลือกหยิบของให้ดีๆแล้วคุณผู้ชมฮะบวก speed อย่างนั้นเหรอหรือว่าเอาเป็นบวก armor ไม่ lifesteal อย่างนั้นเหรอเอาเป็นบวก armor ก็ได้วะเอาล่ะด้วยตังค์ที่มีจำกัดเอาอาวุธของเรามาก่อนนะตอนนี้เราเป็นดาบสีแดงทั้งหมดเนี่ย4เล่มและตังค์ของเราเนี่ยก็เหลือแค่100กว่าจริงๆอยากได้ ritual มากเลยนะคุณผู้ชมฮะแต่มันไม่ได้ไงตอนนี้เนี่ยตัวเลือกของเรานะเนี่ยมีอยู่2ตัวเลือกฮะคุณผู้ชมฮะก็คือ Little Malik Dude นะฮะเพื่อทำการบวก3 melee damage แล้วก็5 Max HP แต่ลดระยะการโจมตีของเราไปส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็คือ Metal Plate นะฮะจะบวก2 Armor ให้เราแต่มันจะลดไป 3% damage ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเอาเลือดแล้วก็บวก damage มาดีกว่านะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวไปกันเลยเอาเรามาถึงเวลาในการปราบบอสแล้วคุณผู้ชมฮะบอสมี2ตัวเว้ย เราจะสู้ยังไงวะเราควรจะแบบฆ่ามันหรือว่าเราควรจะหนีจนกว่าจะหมดเวลาดีวะแต่เวลายิ่งผ่านไปนะฮะบอสถ้ามันเข้า stage 2เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากในการหนีมันแน่ๆฮะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะกำจัดมันให้ได้1ตัวไหม ผมว่าเราควรจะกำจัดมันให้ได้เว้ย ยังไง คำถามคือฆ่ามันยังไง หรือว่าฆ่ามันพร้อมกันไปเลยดีวะ damage ของเราก็ไม่ใช่น้อยนะ เราคืออัศวิน เฮ้ยมันจะตายแล้วหนึ่งมันจะตายแล้วหนึ่ง เราฆ่ามันได้เราฆ่ามันได้ก่อนที่ลูกกระจอกมันจะออกมาเยอะเราฆ่ามันได้คุณผู้ชมไอเนี่ยแกจะหนีไปไหนฮะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ได้แน่ไอเนี่ยต้องตายไอเนี่ยต้องตาย มันจะหนีมันจะหนีมันหนีไปแล้วร่วงไปหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง เอาอุ้ยไอตัวพุ่งใส่น่ารำคาญมาก ผมฆ่าไอตัว buff ก่อนไอตัว buff ฆ่า buff เสร็จเดินหลบเดินหลบใส่บอสเดินหลบแล้วใส่บอส ซัดนัวกับบอสซัดนัวกับบอสนะคุณผู้ชม damage เราแรง damage เราแรงแต่เราก็ใกล้ตายเหมือนกันโชคดีที่มีการหลบหลีกการหลบหลีกเราดี เดี๋ยว คุณผู้ชม ชีวิตอ่ะคนเราอ่ะมันก็ต้องมีแบบ เนาะจริงๆเมื่อกี้บอสมันตายแล้วนะเว้ยคุณผู้ชมเห็นปะเมื่อกี้มันเลือดมันต่างกันแบบเฉือนกระจุกกระจิกกระจิกปิดเดียวนะฮะและสุดท้ายมันฝรั่งอัศวินของเรานั้นก็เกือบจะฆ่าพวกมันได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะผมจะถือว่าเราผ่านไปได้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะและส่วนในวันนี้นะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ใครนะเนี่ยที่อยากจะดูมันฝรั่งตัวไหนนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า